สวัสดีครับพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างศิษฐ์ลำเพลิน Official นะครับ เอาพี่น้องอิ่มแล้วบัดนี้ครับอิ่มแล้ว <laughs> อิ่มไป <laughs> ทำไมอิ่มหลังหนีจะพาหนีนะ มาเรื่อยๆอยู่แม่จ้าเอา เอา โอ้ เพื่อ เอออ่ะโอ้ จะพาหนีได้ทำไมไม่อีกจะน้อง
เราบังจากขวามาเนี่ยจากขวามานั่งก้อนห้องเหรอ
มีก๋วยเตี๋ยวแน่ก๋วยเตี๋ยวแล้วตังค์หมด
จากขวามานั่งตะก้อนห้องเป็นสมองหรือไม่นะ
เอา อิ่มเหลือที่ยังไทยคลิปเลย นี่ครับบรรยากาศโรงทานนะครับพี่น้อง ไม่เขาแถวยาวเลยครับ
ไทยอุ้งยิงแม้ว่าไทยพี่
ฮะ เออเอา นี่แหละมันจะบริญญาเขาขั้วเออ กินน้ำเพิ่นนี่แหละโรงทานนี่แหละอันนี้ท่านอย่างน้อยท่านไข่เจียว
หมอลำมาน้อย
โอ้ได้บุญหลายได้บุญหลาย
ลบจะหยุดไป
ไทยอุ้งยิงไหม
พรุ่งนี้ให้รถเสียนนท์ตัวน่ะ
เสียนนมาเสียนนมาน้องอุ้งยิงมานะ
รถเสียนนท์ครับรถเสียนนท์ท่านนี่
อุ้งยิงตรงมาน้ำกดตรงมาแล้ว
รถเสียนนท์สองเก้ารถลุงหญิง หกสามหนึ่งสี่ ครับพี่น้อง
เดี๋ยวจะก็จำชื่อเขาไปเลย
โอ้ยครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวนะ
ครับพี่น้องนี่ครับ เป็นช่างศิษย์ครับช่างศิษย์ช่างศิษย์ลำเพลิน Official
เจอกันบอก
นี่ครับพี่น้อง นะครับเป็นบรรยากาศโรงทานนะครับกำลังคึกคืนครับหลั่งไหลมาเรื่อยๆครับสำหรับโรงทานแล้วก็สำหรับคนที่มากินท่านก็ หลั่งไหลกันมาเรื่อยๆเพื่อนครับ โรงทานมาบ่ขาดสายครับพี่น้อง แต่ว่าที่นี่ โรงทานก๋วยเตี๋ยวหมดไปแล้วครับ นี่ทานผลไม้ผลไม้ ครับผลไม้ก็มีพ่อผลไม้ครับพี่น้อง โอ้
หมอมสารเปิดเหรอ
ฮะ
หมดแล้ว
เมื่อเราก็บ่เอาครับ ใส่ถุงได้บ้างครับ หมูจะอยากกินน้ำถ้าแท็กซี่ได้กินผู้เดียวดิ ถุงเหมือนบ่
มันบ่มีถุง
โอ้ยขอบคุณครับเอาเอาจังซี่ละไง
หมดแล้ว
นี่พี่น้อง
หมดแล้วหมดแล้วอันนี้ของพี่หวี
เป็นหายยังสีเลยพี่น้องเอา นี่เป็นบรรยากาศโรงทานนะครับคนทาน กลับมาทานเรื่อยๆครับผู้ใจบุญก็เอาของมาทานเรื่อยๆครับเรื่อยๆนะครับ
ก็จะให้ทีมงานเปิดเพลงเบาๆให้ท่านฟังไปเรื่อยๆนะครับ
เห็นมีแต่ไทยบ้านครับ
เอาเอา เออเออเอา เอามาให้เนี่ยเอา เดี๋ยว เดี๋ยว
ขอบคุณครับ
คนเอามาให้เออโอ้ ผมบอกบอกบอกว่าใส่ถุงมาผมไม่ใส่มันเอาเสียให้เลย มันเสียบใหม่ก็ไอติมเลย แหนท้องแล้วกินมาไว้แล้ว
น้ำเขาไปไหนผมเสียไว้ให้มันติดก็ นั่นแหละติดหลังคาเลยลูกไปเลย
นี่นะครับบรรยากาศโรงทานครับพี่น้อง อันนี้โรงทานไข่เจียว อันนี้เป็นน้ำครับพี่น้อง มีชาเขียวมีชาไทยนะครับ โอ้นี่ขนมจีนครับ ขนมจีนสองร้อยโล คนกินก็ได้บุญครับคนมาท่านก็ได้บุญพี่น้อง คนมาท่านได้บุญหลายก็พูดได้กินครับ โอ้อิ่ม
สุดเสากับสุดได้บ่
รถบ้านหมุนเขามาจีตอนนี้ ฮะ รถผู้ใด กับรถไฟ อ่ะลงทานเลยนะครับลงทานเลยลงทาน ลงทาน
มันบวม
เนี่ย ไปเสริมสวยมากติ
คันนี้ไม่รู้ของใคร
เอาหมุนเข้ามา บรรยากาศเอาไปเลยไปเลยกับข้าวมันกินเลย ว่ายังไงถามราคาหรือยัง
ต้องดูงานก่อนนะ
เอาดูทำไมเนี่ยเอา
ดูรายละเอียดอ่ะต้องให้ช่างเขาดูอ่ะ
เอาละ
เพราะว่าผมบอกไม่ได้
อืม นะครับพี่น้องตอนนี้รถบัส พื้นที่มันก็ ค่อนข้างคับแคบนะครับ รถบัสขามาเนี่ยรถสองคันนี่ไม่มีหม่องจอดเลยนะครับ <coughs> รถคันหนึ่งเขานี่ รถคันหนึ่งเขานี่
แล้วของคนไหนลาไปแล้ว
อะ เอาพี่น้องเอา ขอบคุณครับขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชม ชมแล้วก็ไลค์กดแชร์ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า